เศรษฐีนีวัยหกสิบกลับตั้งครรภ์กับพระหนุ่มวัยเพียงยี่สิบ แต่สิ่งที่ทุกคนไม่เคยรู้ คือความลับดำมืดที่เธอพยายามฝังกลบมากกว่าสี่สิบปี ความลับที่จะเปลี่ยนคืนหรูหราให้กลายเป็นพิธีกรรมสยองขวัญเศรษฐีนีวัยหกสิบยืนอยู่ในห้องโถงหรู แชนเดเลียแก้วคริสตัลส่องประกายระยิบระยับ แต่เธอกลับรู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวแน่นทึบ เสียงลมหายใจของเธอดังชัดเจนในความเงียบ กลิ่นกำยานลอยอวนจากห้องพระด้านใน ทุกก้าวที่เดินยิ่งทำให้หัวใจเต้นแรง ประตูไม้สักถูกผลักออกเบาๆ พระหนุ่มวัยยี่สิบปรากฏตัว ดวงตาเขาสบมาด้วยประกายแปลกประหลาด เศรษฐีนีรู้สึกมือเย็นเฉียบ สายตาของบ่าวไพร่ที่ซ่อนอยู่หลังม่านหนักอึ้ง เหมือนทุกคู่ตามีความลับบางอย่างที่ยังไม่ถูกเปิดเผย เสียงหัวเราะเบาๆดังมาจากมุมมืด ทำให้ขนลุกกว่าไปทั้งแขน เธอเหลียวมองแต่ไม่เห็นใคร พระหนุ่มยื่นมือออกมา สัมผัสนั้นร้อนแรงเกินกว่าที่สมควรเป็น เศรษฐีนีสะดุ้งเธอรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนในอก ในห้องนั้นอุณหภูมิแปรปรวน เหมือนกำแพงทั้งสี่บีบเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ เธอได้ยินเสียงกระซิบเป็นถ้อยคำโบราณ ดวงตาของพระหนุ่มวาวโรจน์ ริมฝีปากเขาเอื้อนเอ่ยชื่อที่เธอไม่เคยบอกใคร ชื่อที่ถูกฝังไว้ในความลับดำมืดกว่าสี่สิบปี หัวใจของเศรษฐีนีเต้นแรงจนแทบทะลุอก เธอก้าวถอยหลังแต่ร่างกายแข็งทื่อ เหมือนถูกตรึงไว้ด้วยสายตาคู่นั้น และเธอก็เห็นเงาสลัวสะท้อนบนผนังห้อง เงาที่ไม่ใช่ของเธอและไม่ใช่ของเขา เงานั้นกำลังเคลื่อนไหวอย่างอิสระเงานั้นยืดยาวบิดเบี้ยว เหมือนร่างของสตรีที่กรีดร้องโดยไร้เสียง ปากอ้ากว้างแต่ไม่มีถ้อยคำใดเล็ดลอดออกมา เศรษฐีนีหายใจติดขัด กลิ่นกำยานหวานหอมแปรเปลี่ยนเป็นกลิ่นคาวเลือด ร่างกายเธอสั่นสะท้านเหมือนถูกลมหนาวแผ่วพัดผ่าน พระหนุ่มก้าวเข้ามาใกล้ สายตาของเขาเย็นชาจนเหมือนใบมีดคมกริบ ริมฝีปากคลี่ยิ้มช้าๆแต่เต็มไปด้วยความน่ากลัว เงาดำบนผนังขยับเร็วขึ้น แขนขาไขว้พันเหมือนสัตว์ประหลาด มันค่อยๆเอื้อมเข้าหาเธอ เสียงกลองเก่าในห้องพระดังขึ้นเอง จังหวะหนักหน่วงกระแทกเข้ากับหัวใจ ทุกจังหวะเหมือนตีตราว่าความลับกำลังถูกเปิดเผย เศรษฐีนีหันไปมองพระหนุ่ม แสงตะเกียงส่องให้เห็นดวงตาของเขาเปลี่ยนสี จากดำสนิทกลายเป็นแดงฉานราวกับเปลวเพลิง ร่างของเธอเริ่มชา เหมือนเลือดทุกหยดหยุดไหลเวียน เสียงกระซิบโบราณดังชัดเจนในหู แต่ครั้งนี้มันเป็นเสียงของเธอเองที่กำลังเปล่งออกมาริมฝีปากของเศรษฐีนีขยับ แต่เธอไม่อาจควบคุมถ้อยคำที่เอื้อนเอ่ย เสียงนั้นดังก้องเหมือนมาจากอีกโลก พระหนุ่มยืนนิ่ง แววตาแดงฉานไม่กระพริบ เหมือนรอคอยคำสาบานที่ถูกปลุกขึ้น เงาดำบนผนังสั่นสะท้าน แปรเปลี่ยนเป็นรูปร่างทารกในครรภ์ ดิ้นพล่านราวกับต้องการจะออกมา ความเจ็บปวดแล่นปะตุในท้องเศรษฐีนี เธอกรีดร้องสุดเสียง แต่เสียงกลับถูกกลืนหายไปในความมืด ห้องโถงหรูสะท้อนเพียงเสียงหัวเราะแหบพร่า เสียงนั้นไม่ใช่ของพระหนุ่ม และไม่ใช่ของเธอ มันเป็นเสียงของบางสิ่งที่อยู่ในเงามืด บางสิ่งที่ถูกผูกพันไว้กับความลับเมื่อสี่สิบปีก่อน และกำลังจะกลับมาทวงสิทธิ์ของมันแชนเดอเลียแกว่งไหวเองทั้งที่ไร้ลม แสงไฟสะท้อนเป็นริ้วเลือดบนผนังขาว บ่าวไพร่ที่ซ่อนอยู่หลังม่านต่างทรุดลงเหมือนถูกกดด้วยแรงมหาศาล เศรษฐีนีทรุดคุกเข่าลง เหงื่อเย็นผสมเลือดซึมออกจากผิวหนัง สายตาเบิกโพลงมองเงาดำที่กำลังคลี่คลายร่าง พระหนุ่มก้าวมาชิดจนได้ยินเสียงลมหายใจ เขาเอื้อมมือแตะท้องนูนของเธอ ความอุ่นนั้นราวกับเปลวไฟแผดเผาเข้าไปถึงกระดูก ทารกเงาในผนังเต้นแรง หัวใจมันดังเหมือนกลองสงคราม ทุกจังหวะสั่นสะเทือนจนพื้นหินอ่อนแตกร้าว เศรษฐีนีพยายามหันหนี แต่ลำคอถูกบีบแน่นด้วยแรงที่มองไม่เห็น ดวงตาเธอเหลือบขึ้นไปเห็นเพดาน ที่นั่นเองร่างสีดำสนิทโผล่ห้อยหัวลงมา ยิ้มสยะกว้างจนฟันเรียงแถวปรากฏชัด และเปล่งเสียงทักทายชื่อจริงของเธออย่างชัดถ้อยชัดคำเสียงนั้นก้องสะท้อนรอบห้อง เหมือนผนังทุกด้านเอ่ยออกมาพร้อมกัน เศรษฐีนีตัวสั่นจนเข่าทรุดแตะพื้นหินเย็น พระหนุ่มไม่ขยับแม้แต่น้อย รอยยิ้มบนใบหน้ายังคงตรึงแน่น ดวงตาสีแดงเพ่งมองร่างดำที่ห้อยหัว เงานั้นเอื้อมมือยาวผิดธรรมชาติ นิ้วยาวเรียวคล้ายกรงเล็บ มันค่อยๆลากไปตามพื้นจนเกิดเสียงเสียสยอง เศรษฐีนีได้กลิ่นเหม็นไหม้ กลิ่นเนื้อสดถูกย่างบนเปลวไฟ ควันดำลอยกรุ่นเต็มห้องโถง เธอพยายามร้องเรียกแต่เสียงไม่ออกมา ลำคอแห้งผากเหมือนถูกเผาจนขาดน้ำ หัวใจเต้นแรงจนเจ็บแปลบในอก ร่างดำโน้มหน้าลงใกล้ ใบหน้าของมันไร้ดวงตา แต่กลับสะท้อนภาพเด็กทารกที่กำลังดิ้นอยู่ในท้องของเธออย่างชัดเจนเศรษฐีนีเบิกตากว้าง ภาพทารกในเงานั้นขยับปาก เหมือนกำลังเรียกหาเธอด้วยน้ำเสียงที่ไม่มีใครได้ยิน หัวใจของเธอเต้นแรงเกินควบคุม ความร้อนวูบวาบแล่นผ่านเส้นเลือด มือสั่นพยายามจับกำแพงแต่กลับสัมผัสได้เพียงความเหนียวหนืดคล้ายเลือดสด พระหนุ่มยกมือประนม เสียงสวดแผ่วเบาดังขึ้น แต่แทนที่จะเป็นเสียงขับไล่มันกลับเหมือนการเรียกเชื้อเชิญ เงาดำยิ้มกว้างกว่าเดิม ปากแยกยาวจนฉีกถึงหู เสียงหัวเราะต่ำลึกสั่นสะท้านไปทั้งอากาศ เศรษฐีนีรู้สึกว่าทารกในครรภ์ดิ้นแรงขึ้น เหมือนมีมือเล็กๆพยายามฉีกผิวหนังจากด้านใน ความเจ็บปวดแล่นปะตุจนเธอแทบสิ้นสติ แล้วเสียงกระซิบก็ดังชัดเจนในหัว บอกเล่าความจริงที่เธอฝังกลบมาตลอดสี่สิบปี ความจริงที่ไม่ควรถูกใครล่วงรู้เธอได้ยินชื่อชายคนหนึ่ง ชื่อที่เธอสาบานว่าจะไม่เอ่ยออกมาอีกตลอดชีวิต เสียงนั้นลากยาวทีละพยางค์จนหัวใจแทบหยุดเต้น ภาพอดีตผุดวาบขึ้นมาในความมืด คืนฝนกระหน่ำที่เต็มไปด้วยเลือดและเสียงกรีดร้อง ร่างทารกถูกห่อผ้าแล้วฝังลงใต้ต้นโพหลังคฤหาสน์ เศรษฐีนีสะอื้นสถาน เธอจำได้ชัดเจนทุกหยดน้ำตาทุกเสียงหอบหายใจ แต่เธอก็เลือกที่จะปิดตาปิดหูและปิดปากมาตลอด เงาดำโน้มเข้ามาใกล้ กลิ่นดินเปียกโชยออกจากร่างมัน ผสมกับกลิ่นเลือดเก่าที่คละคลุ้งจนแทบหายใจไม่ออก พระหนุ่มเอื้อมมือมาจับแขนเธอ แรงบีบราวกับเหล็กร้อนกดทับ เขากระซิบเบาๆว่าความลับไม่มีวันตาย เศรษฐีนีมองไปที่เงาดำอีกครั้ง และสิ่งที่เห็นทำให้ร่างกายเธอเย็นชืดราวกับกลายเป็นหิน เพราะใบหน้าของทารกในเงานั้นกลับเป็นใบหน้าเดียวกับเธอเองในวัยเด็ก ดวงตาเล็กๆในเงาทารกมองกลับมา แววตานั้นเหมือนกระจกสะท้อนวิญญาณของเธอ ทั้งความหวาดกลัวความผิดและความลับที่เก็บงำ เสียงหัวเราะต่ำยังคงดังสะท้อน แชนเดเลียแกว่งแรงจนแก้วกระทบกันดังกรุ่งกริ้ง เงาสีดำขยายใหญ่เต็มเพดานราวกับพร้อมจะกลืนกินทุกสิ่ง เศรษฐีนีตัวสั่นมือกุมท้องแน่น แรงดิ้นภายในรุนแรงจนผนังห้องสั่นสะเทือน ความเจ็บปวดบีบรัดจนเธอแทบขาดใจ พระหนุ่มยังคงยืนอยู่ตรงหน้า รอยยิ้มสงบแต่โหดเหี้ยม เสียงสวดของเขาเปลี่ยนเป็นภาษาที่ไม่มีใครเข้าใจ เงาดำค่อยๆลดตัวลง มือยาวเหยียดเอื้อมมาใกล้หน้าท้องของเธอ ปลายนิ้วเย็นเฉียบจ่ออยู่ตรงผิวบางที่เต้นตุบๆของหัวใจอีกดวง เศรษฐีนีอ้าปากกรีดร้อง แต่กลับได้ยินเสียงร้องนั้นออกมาจากเงาทารกแทน เสียงก้องกังวานสะท้อนในห้องเหมือนพิธีกรรมเพิ่งเริ่มต้นเสียงกรีดร้องของเงาทารกแทรกทะลุโสตประสาท ทำให้เศรษฐีนีรู้สึกเหมือนกะโหลกศีรษะแตกออกเป็นเสี่ยง เลือดไหลซึมออกจากหูอย่างช้าๆ เธอพยายามดิ้นถอยหนี แต่ร่างกลับหนักอึ้งเหมือนถูกตรึงไว้ด้วยโซ่ที่มองไม่เห็น หัวใจเต้นแรงจนร่างกายกระตุกเป็นจังหวะเดียวกับเสียงกลองที่ดังขึ้นเอง พระหนุ่มหลับตา ริมฝีปากเอื้อนเอ่ยคำสวดชัดถ้อย ทุกพยางค์เหมือนปลดผนึกที่ปิดผนังห้องมานานหลายสิบปี รอยแตกปรากฏบนพื้นหินอ่อน รอยแยกกว้างออกจนเห็นดินชื้นสีคล้ำ กลิ่นเหม็นอับจากใต้ดินลอยขึ้นมาเจือกับคาวเลือด เงาดำหัวเราะก้อง แล้วทารกในเงาก็ยื่นมือเล็กๆออกมาจากรอยแตก เล็บแหลมคมยาวผิดธรรมชาติจิกข่วนพื้นจนเสียงแสบแก้วหู เศรษฐีนีเบิกตาโพลงน้ำตาไหลพราก เธอรับรู้ได้ในวินาทีนั้นว่าสิ่งที่เธอฝังไว้มันไม่เคยหลับไหล แต่มันรอวันที่จะกลับมาเกิดใหม่ในร่างของเธอเองเลือดเริ่มไหลซึมจากรอยแตกในพื้น ซึมออกมาเป็นสายเหมือนเส้นเลือดแดงที่แผ่ขยาย มันไหลวกวนเป็นลวดลายประหลาดรอบตัวเศรษฐีนี เธอกรีดร้องจนเสียงแหบพร่า สายตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและสิ้นหวัง แต่ร่างกายกลับสั่นระริกเหมือนยอมจำนนต่อแรงบางอย่าง พระหนุ่มลืมตาขึ้นอีกครั้ง ดวงตาแดงฉานเจิดจ้า เขาก้าวลงไปบนรอยแตกโดยไม่สะทกสะท้าน เลือดที่เอ่อขึ้นจากใต้ดินโอบล้อมข้อเท้าของเขา แต่แทนที่จะทำให้แปดเปื้อน กลับแผ่ซ่านราวกับเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายเขา เงาทารกคลานออกมาจากความมืด เสียงหัวเราะสลับเสียงร้องโหยหวน ทุกก้าวที่มันก้าวทำให้พื้นห้องสั่นสะเทือนเหมือนแผ่นดินไหว เศรษฐีนีมองมันด้วยดวงตาเบิกกว้าง แล้วก็สั่นสะท้านเมื่อเห็นว่า หน้าทารกนั้นค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นใบหน้าของชายที่เธอเคยรักและฆ่าทิ้งเมื่อสี่สิบปีก่อนเศรษฐีนีตัวแข็งทื่อ ริมฝีปากสั่นระริกแต่ไม่อาจเอื้อนเอ่ย สายตาจับจ้องใบหน้าที่คุ้นเคยแต่ไม่ควรกลับมา ชายคนนั้น คนที่เธอเคยสาบานรักจนหมดหัวใจ และเป็นคนที่เธอฝังร่างด้วยมือของตัวเองในคืนนั้น ดวงตาทารกเปล่งประกายด้วยความเครียดแค้น เสียงหัวเราะบิดเบี้ยวดังลอดออกจากปากเล็กๆแต่ถ้อยคำกลับเป็นเสียงผู้ใหญ่ชัดเจนเรียกชื่อเธอ พื้นห้องโถงเริ่มทรุด เสาแกะสลักโบราณสั่นสะเทือนจนฝุ่นร่วงกราว ภาพบรรพบุรุษในกรอบรูปโบราณบนผนังร่วงลงทีละใบ พระหนุ่มยกแขนขึ้นชี้ไปที่เธอ เสียงสวดเปลี่ยนเป็นกรีดร้องเหมือนสัตว์ป่า เขาประกาศด้วยน้ำเสียงสถานห้องว่า ถึงเวลาที่เจ้าต้องคืนสิ่งที่เจ้าขโมยไป เลือดบนพื้นพวยพุ่งสูงขึ้น รวมตัวเป็นกำแพงแดงฉานโอบล้อมเศรษฐีนี แรงกดมหาศาลบีบรัดจนกระดูกเธอดังกรอบแกรบเสียงแตกหักของกระดูกสะท้อนก้องไปทั่วห้องโถง เศรษฐีนีร้องลั่นน้ำเสียงสั่นสะท้านด้วยความทรมาน เลือดซึมออกจากผิวหนังราวกับร่างกายถูกบีบอัดจากภายใน เงาทารกก้าวเข้ามาใกล้ ร่างเล็กคลานบนพื้นที่เต็มไปด้วยเลือด ทุกการเคลื่อนไหวทิ้งรอยไม่ดำเหมือนเถ้าถ่าน ใบหน้าของมันบิดเบี้ยว บางครั้งเป็นทารกไร้เดียงสา บางครั้งกลับเป็นชายหนุ่มผู้ตายด้วยน้ำมือของเธอ พระหนุ่มหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง เสียงก้องสะท้อนราวกับมีร้อยคนสวดพร้อมกัน เขาก้าวเข้ามาชิดวงเลือดที่โอบล้อมเศรษฐีนี เศรษฐีนีหายใจหอบแรง ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตาและความสับสน เธอไม่รู้ว่าอะไรคือความจริงอะไรคือภาพหลอน แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นในหัว เสียงแหบพร่าของชายที่เธอเคยรัก เจ้าคิดว่าฝังฉันกับลูกไว้ในดินแล้วมันจะจบงั้นหรือ รอยยิ้มชั่วร้ายปรากฏบนใบหน้าทารก เล็บเล็กค่อยๆจิกลงบนพื้นหินอ่อน เสียงแหลมเสียดแทงดังก้องเหมือนสัญญาณเริ่มต้นของสิ่งชั่วร้ายที่จะตามมาแสงจากแชนเดเลียดับวูบ ห้องทั้งห้องตกสู่ความมืดสนิท เหลือเพียงประกายแดงสว่างวาบจากดวงตาทารกเงา เศรษฐีนีตัวสั่นสะท้าน เสียงหัวใจเต้นกระหน่ำราวกับกลองพิธีกรรม ลมหายใจติดขัดเหมือนถูกมือที่มองไม่เห็นบีบคอ เสียงกรีดร้องโหยหวนดังแทรกจากพื้นดิน รอยแตกขยายกว้างจนเห็นร่างเน่าเปื่อยดิ้นพล่านอยู่เบื้องล่าง กลิ่นศพเก่าผสมกลิ่นเลือดสดลอยอวนเข้าปอดจนแทบอาเจียน พระหนุ่มก้าวย่างช้าๆ เท้าของเขาเปื้อนเลือดแต่ไม่ทิ้งรอย ริมฝีปากขยับด้วยถ้อยคำที่เศรษฐีนีเข้าใจเพียงบางส่วน เลือดของเจ้าคือกุญแจ เสียงเขาแผ่วเบาแต่ดังก้องราวกับสะท้อนจากทุกผนัง สายตาคมจ้องลึกเข้าไปในดวงตาของเธอ เศรษฐีนีร้องไห้สะอึกสะอื้น ความทรงจำในคืนฝนตกเมื่อสี่สิบปีก่อนหวนกลับมาอีกครั้ง คืนที่เธอเลือกทรยศทั้งรักและสายเลือด เงาทารกหัวเราะสั้นๆแล้วเสียงนั้นกลับกลายเป็นเสียงทุ้มต่ำของชายที่ตายไป วันนี้เจ้าจะให้กำเนิดสิ่งที่เจ้าฝังทั้งเป็นพื้นห้องโถงสั่นสะเทือนแรงขึ้น เศษหินอ่อนแตกกระจายราวกับแรงจากใต้ดินกำลังผลักดันบางสิ่งขึ้นมา เลือดเอ่อท่วมจนกลายเป็นแอ่งแดงฉานรอบตัวเศรษฐีนี เธอกรีดร้องสุดเสียง มือกุมท้องแน่นความเจ็บปวดแล่นวาบเหมือนมีคมดาบบาดจากด้านใน ดวงตาเบิกโพลงน้ำตาผสมเลือดไหลอาบแก้ม พระหนุ่มยกแขนขึ้นเหนือศีรษะ ท่องถ้อยคำโบราณด้วยน้ำเสียงสั่นสะเทือน แต่แทนที่จะปกป้องกลับเหมือนกำลังเชื้อเชิญสิ่งที่มืดดำให้โผล่ขึ้นมา เงาทารกคลานมาชิดตัวเธอ เล็บเล็กแหลมจิกลงบนต้นขา เลือดพุ่งกระเซ็นเสียงหัวเราะเล็กแหลมดังสะท้อนทั่วห้อง เศรษฐีนีหายใจหอบกระชั้น เธอพยายามผลักมันออกแต่ร่างกายไม่มีเรี่ยวแรง หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิดออกจากอก แล้วเงานั้นก็โน้มใบหน้าเข้ามาใกล้ ริมฝีปากเล็กฉีกยิ้มกว้างเกินมนุษย์ ก่อนจะกระซิบชัดถ้อยชัดคำว่า ข้าจะเกิดใหม่ในท้องของเจ้า เสียงกระซิบแผ่วเบาแต่แหลมแทงเข้าไปในหู เศรษฐีนีสะดุ้งเฮือกร่างกายสั่นระริกเหมือนถูกพันธนาการด้วยโซ่ที่มองไม่เห็น ลมหายใจติดขัดขณะที่ท้องของเธอสั่นสะเทือนแรงยิ่งกว่าเดิม พื้นห้องโถงแตกกว้างจนกลายเป็นหลุมลึก ควันดำพวยพุ่งพุ่งขึ้นมาพร้อมเสียงโหยหวนของวิญญาณที่ถูกจองจำ บรรยากาศเย็นเยือกจนผิวหนังเธอแข็งราวกับน้ำแข็งเกาะ พระหนุ่มยืนอยู่ตรงขอบหลุม แขนยังชูขึ้นเหนือศีรษะ ถ้อยคำโบราณยังพรั่งพรูออกมาเป็นสายไม่หยุด เศรษฐีนีพยายามร้องขอความเมตตา แต่เสียงกลับหายไปในความมืด สิ่งเดียวที่หลุดออกมาคือเสียงสะอื้นปนหอบหายใจ เงาทารกเลื้อยขึ้นมาบนหน้าท้องของเธอ เล็บเล็กกรีดลากช้าๆจนผิวแตกเป็นทาง เลือดแดงสดไหลอาบลงกับชุดหรูราคาแพง ดวงตาของมันเปล่งประกายเหมือนเปลวไฟ ใบหน้าเปลี่ยนอีกครั้งคราวนี้กลายเป็นชายหนุ่มที่เธอเคยฝังทั้งเป็น ริมฝีปากยกยิ้มเย็นชาก่อนเอ่ยว่า ลูกของเราไม่เคยตายเศรษฐินีตาเบิกกว้างน้ำตาไหลพราก หัวใจเธอเต้นแรงราวกับจะหลุดออกมันกอก เสียงหัวเราะของเงาทารกสอดประสานกับเสียงชายหนุ่มที่เธอฝังทั้งเป็น กำแพงห้องโถงเริ่มแตกร้าว ภาพบรรพบุรุษที่แขวนไว้ร่วงลงกระแทกพื้นพร้อมเสียงแตกหัก เหมือนทุกสิ่งในคฤหาสน์กำลังถูกปลดปล่อยจากพันธนาการเดียวกัน พระหนุ่มหยุดสวด หันหน้ามาจ้องเธอโดยตรง แววตาแดงฉานสะท้อนเปลวไฟจากหลุมใต้พื้น เลือดเจ้าคือบ่วงสัญญาเขาเอ่ยเสียงหนัก วันนี้เจ้าจะได้พบสิ่งที่เจ้าหนีมาตลอดชีวิต เศรษฐีนีพยายามส่ายหัว แต่ร่างกายไม่ตอบสนอง เพียงแค่กรีดร้องอย่างสิ้นหวัง เงาทานกกกดกรงเล็บลงลึกในหน้าท้อง เสียงฉีกขาดของเนื้อดังแหลมเสียดแทง เลือดพุ่งขึ้นสูงประหนึ่งน้ำพุสีแดงฉาน จากหลุมลึกเบื้องล่าง เสียงฝีเท้านับไม่ถ้วนดังขึ้นพร้อมกัน เหมือนวิญญาณที่ถูกฝังมาพร้อมกับเขากำลังตื่นขึ้นทีละดวงเสียงฝีเท้านั้นถี่เร่งขึ้น เหมือนกองทัพวิญญาณกำลังพากันคลานขึ้นจากใต้ดิน อากาศในห้องโถงหนักอึ้งจนหายใจแทบไม่ออก เศรษฐินีร้องกรีดเสียงแตกพร่า มือสั่นพยายามดันเงาทารกออกไป แต่เล็บเล็กๆยิ่งจิกลึกจนเลือดไหลทะลักไม่หยุด พื้นสั่นสะเทือนราวกับแผ่นดินไหว เสาใหญ่แกว่งไหวจนฝุ่นหนาทึบตกลงมาคลุ้งไปทั่ว แชนเดเลียโคลงแรงก่อนหลุดร่วงลงมาพังทลายแตกเป็นเสี่ยง จากความมืดในหลุม ปรากฏร่างคล้ายมนุษย์เน่าเปื่อยหลายสิบ พวกมันโผล่ขึ้นมาพร้อมดวงตาขาวโพลนและปากอ้าแสยะ เสียงครางโหยหวนประสานกันจนกลายเป็นบทเพลงสยอง เสียงนั้นเหมือนบังคับให้หัวใจเศรษฐีนีเต้นตามจังหวะ ทุกจังหวะคือการตอกย้ำความผิดที่ฝังลึกในวิญญาณ พระหนุ่มยกมือชี้ไปยังเธอ รอยยิ้มบิดเบี้ยวปรากฏบนใบหน้า เขาเอ่ยเสียงดังก้องชัดถ้อยว่า เจ้าคือผู้ให้กำเนิดกองทัพแห่งความตายเศรษฐีนีสั่นสะท้านสุดแรง ดวงตาเบิกโพลงจ้องฝูงร่างเน่าเปื่อยที่ทยอยโผล่พ้นหลุม เสียงฝีเท้าและเสียงเนื้อฉีกขาดกระหึ่มก้องจนโสตแทบแตก เธอพยายามคลานหนี แต่เลือดที่เอ่อท่วมพื้นกลับเหนียวหนืดพันร่างไว้ ยิ่งดิ้นยิ่งถูกดูดจมลงเหมือนโคลนสด เงาทารกยังนั่งตรึงบนหน้าท้อง หัวเราะสั้นๆด้วยเสียงที่ไม่ใช่เสียงเด็ก ริมฝีปากเล็กขยับช้าๆว่า ทุกวิญญาณจะได้คืนสิ่งที่เจ้าแย่งไป ทันใดนั้นร่างเน่าเปื่อยหลายตนกรูเข้ามา มือโครงกระดูกคว้าคอเสื้อหรูของเธอ กลิ่นเหม็นสาบลอยทะลักเข้าจมูกจนแทบสำลัก เศรษฐีนีร้องกรีดอย่างสิ้นหวัง เสียงแตกพร่าไม่อาจกลบเสียงสวดแปลกประหลาดของพระหนุ่ม เขายังคงยืนอยู่กลางวงเลือดราวกับเป็นผู้นำพิธีกรรม ผนังห้องโถงสั่นสะท้าน สีทองที่เคยหรูหรากระเทาะร่วงเผยให้เห็นอักษรโบราณสีดำ ตัวอักษรเหล่านั้นเรืองแสงแดงฉานราวกับมีชีวิต เศรษฐีนีหันไปมองแล้วก็ช็อก เพราะทุกถ้อยคำที่ปรากฏบนผนังคือชื่อของเธอเอง เขียนซ้ำแล้วซ้ำเล่าหลายพันครั้งจนทั่วทั้งคฤหาสน์เสียงสวดของพระหนุ่มดังชัดขึ้น ถ้อยคำโบราณกระแทกไปทั่วโถงกว้าง ทุกพยางค์เหมือนตอกตรึงชื่อของเธอลงในผนังที่สั่นไหว เศรษฐีนีตะโกนก้อง เสียงแหบแห้งปนสะอื้น หยุด หยุดเสียที แต่คำร้องกลับถูกกลืนในเสียงหัวเราะของเงาทารก มันยกศีรษะขึ้น ดวงตาเล็กวาวโรสะท้อนเปลวไฟที่ลุกจากรอยแตกใต้พื้น ฝูงวิญญาณเน่าเปื่อยรายล้อม บางร่างถลายตัวขึ้นกำแพง บางร่างคลานเข้ามาใกล้จนได้กลิ่นดินเปียกและเนื้อผุเน่า เศรษฐีนีสั่นสะท้านกำลังจะสิ้นสติ แต่แล้วเสียงกระซิบหนึ่งแทรกเข้ามาในหัว เสียงที่แตกต่างจากความโกลาหลรอบตัว เจ้ามีทางเลือก เสียงนั้นชัดเจนอ่อนโยนแต่แฝงความเย็นเยียบ เลือดของเจ้าจะปลดปล่อยหรือจะกักขังตลอดกาล เศรษฐีนีหอบหายใจแรง มือเปื้อนเลือดค่อยๆยกขึ้น และในเงามืดดวงตาทุกคู่จับจ้องการตัดสินใจครั้งนั้นเลือดไหลอาบเต็มแขนจนหยดลงพื้น เสียงหยดเลือดดัง ติ๋งติ๋งแต่ละหยดก้องกังวานราวกับระฆังพิธีกรรม ทุกสายตาของวิญญาณและพระหนุ่มจับจ้องเธอไม่กระพริบ เศรษฐีนีตัวสั่นมือสั่นระริกเหนือหน้าท้อง ความเจ็บปวดแล่นวาบเหมือนมีคมดาบบาดจากด้านในซ้ำแล้วซ้ำเล่า เสียงกระซิบยังคงดังต่อเนื่องในหัวเธอ เลือกเสียที ถ้อยคำเย็นเยียบย้ำซ้ำชัด เลือดหนึ่งหยดเพื่อผูกพันเลือดหนึ่งสายนำไปสู่ความตาย เงาทารกโน้มหน้าเข้ามาใกล้ ใบหน้าเปลี่ยนเป็นภาพเด็กน้อยร้องไห้ แล้วพลันบิดบิดกลายเป็นใบหน้าชายที่เธอฝังทั้งเป็น เศรษฐีนีเบิกตากว้างน้ำตาไหลพราก ความรู้สึกผิดเกาะกุมจนแทบหายใจไม่ออก เสียงหัวเราะของพระหนุ่มประสานเข้ากับเสียงวิญญาณร้องก้องทั่วห้อง รอยแตกบนพื้นขยายกว้างจนเห็นเพลิงสีดำลุกโชน กลิ่นกำมะถันปะปนคาวเลือดแผดเผาโพรงจมูก คฤหาสน์ทั้งหลังเหมือนกำลังจะถูกกลืนหายไปใต้พื้นดิน เศรษฐีนีหลับตาแน่น มือที่สั่นเทาค่อยๆกดลงบนแผลกลางหน้าท้อง เลือดทะลักพุ่งออกมาเป็นสายราวกับคำตอบของเธอถูกเลือกแล้ว เสียงพุ่งของเลือดดังฉีกกระเซ็น หยดสีแดงสดแตกกระจายไปทั่วพื้นหินอ่อน วิญญาณนับสิบส่งเสียงกรีดร้องพร้อมกันราวกับได้รับพลังบางอย่าง พระหนุ่มยกแขนขึ้นสูง ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยรอยยิ้มพิศวง ถ้อยคำโบราณพรั่งพรูออกมาอย่างต่อเนื่อง เสียงดังจนพื้นผนังสั่นสะเทือน เงาทารกอ้าปากรับเลือด ริมฝีปากเล็กแดงฉานย้อมด้วยความกระหาย ดวงตากลายเป็นสีขาวโพลนสว่างวาบจนทั้งห้องถูกปกคลุมด้วยแสงบิดเบี้ยว เศรษฐีนีตัวสั่นรุนแรง ร่างกายโอนเอ็นเหมือนใกล้ล้ม แต่แรงบางอย่างยังคงตรึงเธอไว้กลางวงเลือด รอยแตกกลางพื้นกว้างออกเป็นโพรง เปลวเพลิงสีดำพุ่งสูงขึ้นปะทะเพดาน เงามืดมือหมาปรากฏโผล่จากก้นบึ้ง มันสูงใหญ่เกินกว่ามนุษย์ แขนขาบิดเบี้ยวราวกับรากไม้ เสียงหัวเราะต่ำลึกของมันสั่นสะเทือนจนกระจกทุกบานแตกกระจาย เศรษฐีนีหอบหายใจติดขัด น้ำตาไหลรินไม่หยุด เธอเข้าใจทันทีว่านี่คือสิ่งที่เลือดของเธอได้ปลดปล่อยออกมาเองเสียงหัวเราะต่ำลึกค่อยๆแผ่วลง เหลือเพียงเสียงสะท้อนก้องที่จางหายไปในความมืด เปลวเพลิงสีดำค่อยๆมอดดับเหลือเพียงควันเย็นเยียบลอยคลุ้ง เศรษฐีนีนอนแน่นิ่งอยู่กลางพื้นเลือด ร่างกายอ่อนแรงจนแทบไร้ลมหายใจ ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตาแต่ภายในกลับสงบนิ่งอย่างประหลาด พระหนุ่มก้าวเข้ามาใกล้ สายตาแดงฉานกลับเปลี่ยนเป็นหม่นเศร้า เขาประนมมือช้าๆแล้วเอ่ยเสียงแผ่วเบา เจ้าชำระหนี้แล้ว ทันใดนั้นวิญญาณเน่าเปื่อยรอบห้องหยุดเคลื่อนไหว เสียงคร่ำครวญกลายเป็นเสียงสงบ ทีละร่างค่อยๆสลายเป็นเถ้าควันหายไปกับความมืด เงาทารกที่เคยหัวเราะก้อง กลับนั่งเงียบสงบอยู่บนหน้าท้องของเธอ และแปรเปลี่ยนเป็นแสงเล็กๆสีทองลอยขึ้นสู่เพดาน ห้องโถงหรูที่แตกพังเริ่มกลับคืนสู่ความเงียบ ฝุ่นคละคลุ้งค่อยๆจาง เหลือเพียงความว่างเปล่าและเสียงลมหายใจแผ่วเบาของเศรษฐีนี เธอค่อยๆหลับตาลง ริมฝีปากเอื้อนยิ้มอ่อนแรงเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนทุกสิ่งรอบตัวจะดับสิ้นเหลือไว้เพียงความสงัดเย็นเยียบ และในความเงียบนั้น เสียงสายลมพัดลอดหน้าต่างดังขึ้น เหมือนเสียงกระซิบปลอบประโลมว่าความลับที่ถูกฝังไว้ได้รับการปลดปล่อยแล้ว